เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและในที่สุดนะคะท่านผู้ชมที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นก็เห็นชอบในการส่งเรื่องนะคะที่นาซ่าได้ขอใช้สนามบินอุตภเปาเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภานะคะโดยนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลนั้นได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนและยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่าองค์การนาซ่าได้ขอใช้สนามบินอุตภเปาเพื่อสำรวจสภาพอากาศว่าโครงการดังกล่าวถือเป็นความร่วมมือระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วที่เป็นการแสดงเจตนารมณ์ในความร่วมมือสำรวจสภาพอากาศและก็ยืนยันนะคะว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการลงนามในข้อตกลงที่เป็นการผูกมัดใดๆทั้งสิ้นซึ่งทางนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงกองทัพก็ได้ยืนยันแล้วว่าโครงการโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะมีข้อมูลรายละเอียดในการพยากรณ์สภาพอากาศเพื่อดูแลในเรื่องของภัยพิบัติโดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ขอความเห็นชอบจากทางคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วและก็เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้เข้าองค์ประกอบตามรัฐธรรมนูญในมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ วงเล็บสอง รวมถึงการให้ทุกหน่วยงานได้ทำความเข้าใจกับประชาชนแต่ยังคงมีความเห็นหรือข้อกังวลโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงที่ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงเพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีจึงได้เสนอเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาได้อภิปรายโดยไม่ต้องลงมติเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นได้แสดงความคิดเห็นรวมทั้งให้รัฐบาลได้มีโอกาสในการชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่มีการขอให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญแม้จะมีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญขึ้นมาพิจารณาก็ไม่ทันนะคะตามกำหนดของนาซ่าที่จะรอผลในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
ที่ความร่วมมือของนาซ่านะคะก็ขออนุญาตเรียน ความเป็นมาก่อนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่สืบเนื่องมาจากรัฐบาลที่แล้ว ซึ่งทางหน่วยงานจิสด้าภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์ได้ลงนามกับองค์การนาซ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจะเป็นหนังสือแสดงเจตจำนงความร่วมมือด้านกิจกรรมพลเรือนทางการบินและอวกาศ ซึ่งถือว่าเป็นการระบุความร่วมมือในการสำรวจชั้นบรรยากาศไว้อย่างกว้างๆนะคะ จากวันนั้นจนถึงขณะนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆที่เป็นข้อผูกมัดทางกฎหมายโดยที่คณะรัฐมนตรียังไม่ได้ให้ความเห็นชอบนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะก็เรียนว่าเป็นความร่วมมือทางวิชาการที่จะเป็นการสำรวจโดยใช้เทคโนโลยีระดับสูงในการที่จะสำรวจชั้นบรรยากาศที่มีห้วงเวลาแล้วก็เฉพาะในฤดู มรสุมนะคะซึ่งมีช่วงของเวลาด้วยนะคะในชั้นบรรยากาศซึ่งของประเทศไทยเราไม่มีเทคโนโลยีนี้ ถามว่าโครงการนี้แนวทางนี้เป็นประโยชน์ที่เราจะได้รับข้อมูลในเชิงของรายละเอียดในเรื่องของสภาพภูมิอากาศเพื่อใช้ประกอบในการพยากรณ์อากาศที่จะรองรับในเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติ ซึ่งจากความเห็นนะคะของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งกองทัพ ก็ได้ยืนยันแล้วว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะคะแล้วก็รัฐบาลโดยสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เข้าองค์ประกอบมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์วรรคสอง แต่ในข้อเท็จจริงนะคะซึ่งวันนี้รัฐบาลก็ได้ให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ได้พยายามที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในทุกช่องทาง แต่ก็ยังมีข้อทักท้วงข้อคิดเห็นต่างๆที่ขัดแย้งทั้งจากหน่วยงานที่ตรวจสอบ หรือแม้กระทั่งทางฝ่ายค้าน ในเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของชาติหรือความมั่นคงของชาติ ซึ่งถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงค่ะ ก็เพื่อที่จะให้เกิดความ โปร่งใสและให้เกิดขบวนการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่า จากที่ถูกข้อข้อโต้แย้งต่างๆหรือข้อสงสัยนั้นเป็นไปตามที่กล่าวหาหรือไม่ คณะรัฐมนตรีก็มีความเห็นว่า เราจะใช้กลไกของรัฐสภา ในการที่จะตรวจสอบผลประโยชน์ของชาติ แต่อย่างไรก็ดีนะคะก็กลับเรียนพี่น้องประชาชนว่า หากขบวนการตรวจสอบ ที่ล่าช้าก็อาจจะเป็นเหตุให้ทาง องค์กรองค์การนาซ่ายกเลิกโครงการเพราะเนื่องจากมีห้วงเวลาของสภาพภูมิอากาศเป็นข้อจำกัด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วก็เสียดายสำหรับโอกาสในการพัฒนาขีดความสามารถในการพยากรณ์อากาศ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่แม่นยำขึ้น อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็ยืนยันในการที่จะหา ช่องทางหลายๆช่องทางในการที่จะวิเคราะห์ ประมวลข้อมูลต่างๆให้เต็มที่นะคะและถือโอกาสนี้ขอขอบคุณนักวิชาการ หลายๆท่านที่ออกมาให้ข้อมูลข้อคิดเห็นและรวมถึงประโยชน์ผลประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับ จากการความร่วมมือครั้งนี้แต่ก็ยืนยันว่ารัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการศึกษาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และจะพยายามในการสนับสนุนทุกวิถีทางในการที่จะได้มาข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ได้ยืนยันรัฐบาล ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักค่ะนะคะ
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังระบุอีกด้วยค่ะว่าได้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นทำการชี้แจงและทำความเข้าใจกับสหรัฐอเมริกาถึงกระบวนการของประเทศไทยและก็เชื่อนะคะว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของไทยอย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าการพิจารณาจากรัฐสภาเห็นว่าโครงการนี้ไม่มีผลเสียหายต่อประเทศไทยฝ่ายค้านจะต้องรับผิดชอบอย่างไรหรือไม่ในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งนี้ในส่วนของมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบวงเล็บสองนะคะและกับอีกมาตราหนึ่งในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะที่มีการอ้างถึงในกรณีดังกล่าวนั้นนะคะดังนั้นเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งถึงสองมาตราดังกล่าวนี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะโดยมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะระบุว่าหนังสือสัญญาใดที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยหรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญาหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศหรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญาหรือมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรืออย่างมีนัยสำคัญจะต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาในการนี้รัฐสภาจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องดังกล่าว ขณะที่ในมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะได้บัญญัติว่า ในกรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควรจะฟังความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานายกรัฐมนตรีจะแจ้งไปยังประธานรัฐสภาขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาก็ได้ในกรณีเช่นเช่นว่านี้นะคะรัฐสภาจะลงมติในปัญหาที่อภิปรายมิได้ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก